สวัสดีครับ วันนี้พบผมเอ้ยมาพบเกม อาร์ โอ วี ครับ เดี๋ยวการ์ดจะเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูนะครับ กดไม่ติดครับ โอ้โห เกมนี้มันแน่นอนครับ เดี๋ยวผมไปเลือกตัวก่อนนะครับ ตัวฮอน ผมเลือกอัศวินดีกว่าครับ ผมเลือกอัศวินเหมือนเขาอยู่กล้าหาญครับ ช่วยคนที่อ่อนแอกว่าครับ เอาวี อี พี ที่หกครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
First blood!
ชัยชนะจะต้องเป็นของเรา
An enemy has been defeated! Enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
ป้อมแตกแล้วครับ
Destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ultimate.
อุ้ย สองหนึ่ง ครับ
Your team has destroyed a tower.
หนีก่อนครับหนีก่อนครับ ตัวนี้ผมให้ตัวอื่นมาช่วยช่วยเราก่อนครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill. Triple kill.
อุ้ย
Ultimate.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Legendary.
อันนี้คือข้าไม่ตายหมุนโจมตีครับหมุนดาบโจมตีผู้ต่อสู้ครับ
Legendary. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Triple kill. Quad kill.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Mega kill.
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
Mega kill.
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
Mega kill. Mega kill. Mega kill.
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสีย
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยพลังอะไรครับเนี่ย มือตกที่พื้นด้วยครับ
Onslaught.
ในนาม
Onslaught. Double kill. Nice assist.
Your team has destroyed a tower. Triple kill!
ไม่ทำให้ตัวเองต้องเสีย
Legendary! Bloodbath! Legendary!
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสีย
Double kill!
เกมนี้จบเร็วมากเลยครับ สวัสดีครับ